โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีได้จัดโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร รุ่นที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยในช่วงเช้าคณะท่านเจ้าภาพผู้ปกครองและนาคธรรมทายาททุกท่าน ประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบอนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร บรรยากาศการเวียนประทักษิณเป็นไปด้วยความชุ่มเย็นด้วยบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นนาคธรรมทายาทที่ได้ตัดสินใจเข้ามาบวช เจ้าภาพที่สนับสนุนการบวช คณะญาติผู้ปกครองของนาคธรรมทายาท รวมถึงสาธุชนผู้ร่วมอนุโมทนาบุญที่เดินทางมาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ต่างมีความปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง หลังจากประกอบพิธีเวียนประทักษิณเสร็จแล้ว นาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีวันทาพระประธาน ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และในมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ ได้มีผู้ศรัทธาเข้ามาบวชจำนวนทั้งสิ้น แปด ท่าน โดยทุกท่านที่เข้ามาบวชต่างมุ่งมั่นตั้งใจในการเข้ามาฝึกฝนอบรมตนเอง ใช้เวลาให้มีคุณค่าสูงสุดต่อตนเอง ในภาคสายได้จัดพิธีขอขมาลาบวชผู้ปกครอง และมอบผ้าไตรให้แก่นาคธรรมทายาทผู้กำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นธรรมทายาทในพระพุทธศาสนา บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบ เรียบร้อย และศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นภาพที่น่าจดจำ จากนั้นได้ประกอบพิธีบรรพชาเป็นสามเณร ภายในอนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ครั้งแรกของโลก โดยมีพระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง เจ้าอาวาสวัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง จังหวัดสุพรรณบุรี ให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ พร้อมทั้งกล่าวโอวาทให้แก่สามเณรอันทรงคุณค่า และอนุโมทนาบุญกับคณะผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้มีส่วนในการสนับสนุนการบวชในครั้งนี้ให้บังเกิดขึ้น สิ่งที่ทุกท่านทำนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้โดยง่าย วันนี้เราได้มาหล่อหลอมสามเณรให้เป็นศาสนทายาทในพระพุทธศาสนา และได้มาเป็นลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร หลวงพ่อ สิ่งที่ทุกท่านได้ทำเป็นบุญใหญ่ และไม่ใช่บุญธรรมดา จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ หยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำไว้ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสนับสนุนงานบุญบรรพชาและอุปสมบทหมู่รุ่นที่สอง บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยผู้แทนได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า กล่าวคำถวายบาตร กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมนำบาตรถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ โดยคณะสงฆ์จะได้นำบาตรที่คณะท่านเจ้าภาพถวายไปมอบต่อให้แก่สามเณรทุกรูป งานบุญในวันนั้นยังความปลื้มปีติใจให้แก่คณะผู้ปกครอง และคณะท่านเจ้าภาพ รวมไปถึงสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านด้วยครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาส ที่ปลื้มในบุญใหญ่อีกวันหนึ่ง เนื่องจาก ชายแมนๆที่บ้านได้มีโอกาส มาบวชนะคะ ในโครงการบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรค่ะ ก็ในในส่วนของตัวเองแล้ว ซึ่งมีโอกาสสนับสนุนนะคะ ให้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 พ่อบ้านนะคะ ได้ บวชอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็รอบนี้จะเป็นรอบที่สี่แล้วอะค่ะ ซึ่งเขามีความตั้งใจมากค่ะ เนื่องจากอยากอยากจะบวชให้ญาตินะคะ ก็คือพี่ชายทั้งสองคนซึ่งสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง แต่เนื่องด้วยบิดามารดาก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็เลยยังเหลือพี่ชายซึ่งสุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยอยากจะบวชเอาบุญตรงนี้ คอยสนับสนุนให้พี่ชายรู้จะได้แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ส่วนตัวดิฉันเองก็รู้สึกว่าปลื้มอะค่ะ ปลื้มปิติมากๆค่ะ คือก็ไม่มีลูกให้บวชนะคะ <laughs> ไม่มีลูกก็เลย ปลื้มที่ได้มีโอกาสบวช พ่อบ้านนะคะค่ะ อยากจะเชิญทุกชวนทุกท่านนะคะ ชายแมนๆให้มาลองศึกษาพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งก็โครงการนี้จะมีเกือบทุกเดือนนะคะ เอ่อ เมื่อ ลาสิกขาแล้วก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใครที่ได้มาบวชตรงนี้ที่นี้นะคะ ซึ่งเป็นที่เกิดของหลวงปู่นะคะ ได้มาจัดพิธีกรรมที่นี่แล้วได้ไปบวชที่วัดสองพี่น้อง ซึ่งเป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบวช ซึ่ง น้อยคนมากนะคะ ที่จะมีบุญได้มาบวชตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ น้าหุ่นเนี่ยอยากเชิญชวนทุกคนว่า ให้ได้มาบวชที่นี่ พวกเราจะดูแลพระที่มาบวชธรรมทายาทอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ทั้งทั่วโลกเลย ลูกหลานหลวงปู่ทั่วโลกเลย ถ้าใครได้ยิน ที่น้าหุ่นพูดไปเชิญชวนไปก็ขอให้ได้มาร่วมบุญกันนะ ที่อนุสรณ์สถานบ้านเกิดของหลวงปู่ เพราะว่าการที่ได้บวชเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เป็นเรื่องยากที่ใครสักคนจะได้บวช ก็อยากให้ลูกหลานหลวงปู่ทุกคนหรือชาวพุทธทุกคนนะคะ ได้บวชเพื่อสืบทอดอายุพระศาสนาของเรา ถ้าน้าหุ่นมีโอกาสก็จะได้เล่าเรื่องราวต่างๆของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้ธรรมญาติทุกรุ่นได้ฟังค่ะ ก็กราบอนุโมทนาบุญทุกทุกคนที่ตั้งใจจะมาบวชนะคะ